เขียนที่คุณอนนท์มอบหมายให้จนสี่ทุ่มจึงเข้านอน ครั้นเวลาประมาณตีหนึ่งครึ่งเสียงโทรศัพท์หน้าห้องก็ดังกริ้งขึ้นครั้งหนึ่ง พอผู้เขียนขยับตัวตื่นเสียงโทรศัพท์ก็เงียบไปทันที ผู้เขียนคิดว่าถึงจะมีใครต้องการพูดเรื่องด่วนก็ไม่ควรจะโทรในเวลาพิการเช่นนี้แต่รอแล้วก็ไม่เห็นใครโทร มาอีกจึงม้อยหลับไป ครั้นเวลาประมาณตีสองเศษเสียงกริ่งโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกครั้งเพียงกริ้งเดียวแล้วก็เงียบอีก เมื่อผู้เขียนขยับตัว เสียงโทรศัพท์ลึกลับที่ได้ยินทั้งสองครั้งนี้ผู้เขียนได้ยินอย่างชัดเจนไม่ใช่ฝันเพราะตกใจตื่นเสียงกริ่งยังไม่ขาดหาย แต่พอผู้เขียนขยับตัวจะลุกขึ้นไปรับโทรศัพท์ก็เงียบหายไปทุกครั้ง ผู้เขียนได้เล่าให้คุณประสิทธิ์กรุณยวานิชชมรมกฎแห่งกรรม ผู้เคยร่วมงานกับคุณทอเลียงพิบูล มาเป็นเวลาสิบกว่าปีเศษซึ่งก็มาร่วมสวดพระอภิธรรมคืน คืนวันที่สิบสี่มิถุนายนนี้คุณประสิทธิ์ได้ให้ความเห็นว่าผู้การเสนาะอาจจะอยากพูดอะไรกับผู้เขียนก็เป็นได้เพราะก่อนที่ท่านจะถึงแก่อนิจกรรมก็เคยสนทนากันทางโทรศัพท์อยู่บ่อยๆ และโดยเฉพาะเป็นผู้เขียนประวัติของพันเอกพิเศษเสนาะ จินตรัตน์ในนิตยสาร Lokthip มาแล้วด้วยผู้เขียนฟังแล้วก็อึ้งด้วยไม่ทราบจะพูดอะไรต่อ การไปฟอกเลือดล้างไตของพันเอกพิเศษเสนาะจินตรัตน์ตลอดเวลาสามปีเศษ นับจากปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปดเป็นต้นมา จนถึงอวสานแห่งชีวิตนั้นไม่มีใครทราบหรอกว่าผู้การเสนาะต้องต่อสู้กับความทรมานมากแค่ไหน คุณประสิทธิ์กรุณยวนิชได้เล่าให้ผู้เขียนฟังถึงเมื่อครั้งท่านไปเยี่ยมผู้การเสนาะที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ และเลยไปคุยกันต่อที่บ้านผู้การเสนาะได้บอกว่าการฟอกเลือดล้างไตนั้นหมายถึงหมอต้องเจาะเลือดของท่านออกจากร่างกายสู่หม้อกรองที่ทำหน้าที่แยกเลือดกับน้ำออกจากกันเป็นเวลาครั้งละห้าชั่วโมง จนกว่าจะเหลือเลือดบริสุทธิ์จริงๆจึงนำเลือดเข้าสู่ร่างกายใหม่ ทั้งนี้เพราะเมื่อไตไม่ทำงานระบบขับถ่ายของผู้ป่วยก็ไม่ทำงานไปด้วยแม้การดื่มน้ำ ในวันหนึ่งๆต้องจำกัดปริมาณจะดื่มมากเกินปริมาณไม่ได้ด้วยจะเกิดอาการบวมตามร่างกายทำให้ผู้ป่วยอึดอัดหายใจไม่ออกแน่นหน้าอก อาการเช่นนี้จะเกิดทุกครั้งถ้าผู้ป่วยดื่มน้ำเกินที่หมอกำหนดฉะนั้นพันเอกพิเศษเสนาะจึงต้องต่อสู้กับความหิวกระหายน้ำตลอดเวลา และในการที่ท่านได้เชิญไปปาฐกถาแต่ละครั้งครั้งละสองชั่วโมงบ้าง ชั่วโมงเศษบ้างนั้นถึงจะเป็นคนปกติธรรมดาถ้าพูดนานๆดังนี้ก็ย่อมจะคอแห้งเป็นธรรมดา และผู้การเสนาะซึ่งเป็นคนป่วยด้วยโรคไตวายจะมีความกระหายเพียงใดก็ขอให้ทุกท่านผู้อ่านลองพิจารณาดูเถิด คุณประสิทธิ์บอกผู้เขียนในตอนท้ายว่า ผู้การเสนาะได้ต่อสู้กับโรคด้วยน้ำใจเด็ดเดี่ยวสมเป็นชายชาติทหาร แขนของท่านนั้นเป็นปุ่มเป็นปมเพราะถูกเจาะเลือดหมดจนท่านต้องใส่เสื้อแขนยาวไปปาฐกถา ผมเห็นใจท่านเป็นอย่างยิ่งถ้าเป็นเราเราคงทนมาถึงสามปีไม่ไหวแน่ นอกจากนี้มารดาของคุณอัญชลีจินตรัตน์ได้เล่าให้ผู้เขียนฟังว่า เมื่อเวลาตีสามเศษใกล้จะตีสี่ของวันที่สิบสี่มิถุนายน ขณะที่ท่านนอนอยู่กับบุตรสาว คุณอัญชลีกับหลานอูนั้นก็เห็นพันเอกพิเศษเสนาะบุตรเขยในเครื่องแต่งกายใส่เสื้อคอกลมสีเขียวกางเกงขาสั้นเดินยิ้มเปิดมุ้งชะโงกหน้าเข้ามาพลางพูดเบาๆว่า ขออนุญาตดูหน้าแม่กับลูกหน่อย <coughs> มารดาของคุณอัญชลียืนยันว่าขณะนั้นท่านตื่นแล้วแต่ยังไม่ได้ลุกขึ้นจากที่นอน และก็ไม่ได้ฝัน ท่านเห็นพันเอกพิเศษเสนาะจินตรัตน์อย่างชัดเจน เมื่อผู้เขียนถามคุณอัญชลีถึงเรื่องดังกล่าวนี้คุณอัญชลีบอกว่าคุณแม่มาเล่าให้หนูฟังตอนเช้าว่าพี่เหนาะมาหาตอนใกล้จะตีสี่ของวันที่สิบสี่หลังจากท่านเสียไปแล้วไปเพียงยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่านั้นค่ะท่านมาขอญาตดูแม่ดู ดูขอญาตคุณแม่ดูหน้าหนูกับลูกอูแล้วก็เลือนหายไป <coughs> มีอยู่คืนหนึ่งผู้เขียนได้โทรศัพท์ไปที่บ้านของท่านผู้การเสนาะได้ทราบจากบุตรสาวของท่านว่าท่านกับคุณอัญชลีไปทำบุญที่นครสวรรค์ ยังไม่กลับมาขณะนั้นเป็นเวลาสองทุ่มเศษแล้ว ครั้นพอได้เวลาสามทุ่มผู้เขียนก็โทรไปอีกครั้งหนึ่งผู้การเสนาะ <coughs> ยังไม่กลับบ้านด้วยความเป็นห่วงผู้เขียนจึงโทรศัพท์ไปหาเป็นครั้งที่สาม เมื่อเวลาสามทุ่มครึ่งคราวนี้ผู้เขียน คราวนี้ผู้การเสนาะเป็นผู้มารับสายเอง ทั้งบอกผู้เขียนด้วยน้ำเสียงสดชื่นว่าผมเพิ่งถึงบ้านอย่างนี้เองครับไปทำบุญที่นครสวรรค์ปีนเขาขึ้นไปสูงพอสมควร ผู้เขียนถามท่านว่าไม่เหนื่อยหรอกเหรือเพราะท่านเป็นท่านไม่ใช่คนแข็งแรงยังเจ็บป่วยยังเจ็บยังป่วยอยู่ผู้เขียนเองผู้เขียนเองก็เป็นห่วง จึงได้โทรมาหาสามครั้งเข้าครั้งนี้ <coughs> ท่านก็บอกว่าขอบพระคุณผู้เขียนที่มีความห่วงใยท่านแต่ ถึงเหนื่อยก็ชื่นใจครับที่ได้ไปทำบุญผู้เขียนก็อนุโมทนาในกุศลจิต เมื่อผู้เขียนเล่าเรื่องนี้ให้คุณประสิทธิ์ฟังท่านบอกว่านี่แหละน้ำใจทหาร เลือดของทหารแท้ละ <coughs> นอกจากนี้ผู้การเสนาะยังโทรมาบอกผู้เขียนด้วยน้ำเสียงที่ปีติว่าผมขอขอบคุณเป็นที่สุดที่เรื่องราวของผมซึ่งลง Lokthip ช่วยให้ผมขายเทปหมดเลยครับ เทปห้าร้อยชุดเกลี้ยงเลยผมต้องรีบสั่งให้เขาอัดใหม่ ขอบคุณมากครับ <coughs> ผมจะได้เงินไปทำบุญมากๆให้สมกับที่ผมตั้งใจไว้น้ำใจของท่านนั้นมีแต่คิดเรื่องการทำบุญสร้างโบสถ์อยู่ทุกลมหายใจ คุณอัญชลีพูดด้วยน้ำตาที่ไหลอาบแก้มว่าเป็นพันเอกพิเศษยังไม่มีรถส่วนตัวจะใช้กับเขาเลย บ้านก็ช่วยกันกู้เข้ามาทั้งสองคน ท่านก็กู้สวัสดิการทหารบกหนูก็กู้จากองค์การ <coughs> สงเคราะห์ทหารผ่านศึก เอาเงินมารวมกันปลูกที่ดินไม่ใช่ของหนูเป็นของพ่อเขาเขายังไม่ได้แบ่งให้ใครเลย ผู้เขียนได้แต่ให้สติคุณอัญชลีว่า เวลานี้คุณพ่อของหนูอูก็เสียไปแล้วอันเป็นกฎธรรมดาของมนุษย์เราที่หนีจากความเกิดแก่เจ็บตายไปไม่ได้ แต่ถ้าคุณอัญชลีเป็นอะไรไปอีกคนหนึ่งลูกที่ยังเป็นเด็กคงจะลำบากฉะนั้นขอให้คุณอัญชลีเข้มแข็งไว้ คุณอัญชลีได้ฟังแล้วก็พยายามอย่างที่สุดที่จะทำใจให้เป็นปกติได้ ซึ่งซึ่งก็คงจะต้องอาศัยเวลาอยู่บ้าง บัดนี้พันเอกพิเศษเสนาะจินตรัตน์ได้ถึงแก่อนิจกรรมแล้วและเป็นการจากโลกนี้ไปเป็นครั้งสุดท้ายหลังจากที่เคยจากไป ชั่วขณะถึงสองครั้งสองหน ภาพที่ท่านนั่งพูดเป็นเวลานับชั่วโมง อันเป็นการบรรยายให้ผู้ฟังได้เห็นนรกสวรรค์อย่างชัดเจน เพื่อให้เกิดการเกรงกลัวต่อบาปกรรมที่ผู้ใดจะก่อขึ้นนั้น นับจากนี้จะไม่มีใครได้เห็นและได้ฟังกับท่านพูดอีกแล้ว นอกจากในตลับเทปที่ท่านอัดไว้ จึงให้ขอเชิญชวนผู้มีศรัทธาในธรรมทั้งหลายได้โปรดช่วยกันสละทรัพย์ สละทรัพย์ตอนนี้ก็คงไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องสละเพราะว่ามันเป็นเรื่อง ราวที่นานแล้วนะครับ หรือว่าจะไปบริจาคช่วยเหลือคุณอัญชลีจินรัตน์ภรรยาของท่านนะก็ได้นะครับนะ ก็ตอนนี้มันนานแล้วก็คงจะไม่ต้องอ่านนะ นะก็เป็นเรื่องราวที่ ที่หมายความว่าตายแล้วฟื้นถึงสามครั้งแล้วก็ตายจริงๆครั้งสุดท้ายนะครับนะ ก็เป็นเรื่องที่ ลนนำมาลงในหนังสือตายแล้วไปไหนเป็นหนังสือรวมเล่มซึ่งพิมพ์ไว้นานแล้ว ซึ่งตอนนี้ก็ ไม่ได้รวมอีก คิดว่าต่อไปหน้าจะรวมเป็นเรื่องๆไปเป็นเรื่องเล่มเล็กๆอ่านห้านาทีนะครับเพราะถ้ารวมเรื่องใหญ่มันก็จะ ใช้ทุนเยอะนะตอนนี้ต่อไปฟังเรื่องอีกสักเรื่องนึง อาจจะได้หลายเรื่องนะเพราะเวลายังมีเยอะ เรื่อง เรื่องโกเต็งฟื้นแล้วเรื่องโกเต็งฟื้นแล้วนี่เป็นยังไงดูสิยาวหรือเปล่านะครับ ก็อ๋อ ก็คงพอสมควร อ่านให้ฟังนะครับ มีคนเป็นจำนวนมาก มีคนเป็นจำนวนไม่น้อยที่เกิดความสงสัยในปัญหาที่ว่าถ้าเขาตายแล้วจะไปไหน นรกหรือสวรรค์หรือเที่ยวลอยละล่องไม่เป็นที่เป็นทางจนกว่าจะจุติ ทั้งนี้ด้วยเหตุที่ว่าบางคนตายไปแล้วไม่เคยมาเข้าฝันญาติพี่น้องหรือลูกเมีย เพื่อส่งข่าวคราวว่าตนมี มีสุขสบายหรือทุกข์ลำเค็ญแต่อย่างใด บางคนตายไปแล้วก็เที่ยวมาเข้าฝันญาติพี่น้องหรือไม่ก็ลูกเมียของตนขอให้ช่วยทำบุญแผ่กุศลไปให้ด้วย ตนได้พ้นจากความทุกข์ยาก ก็มีอยู่ ทว่าบางคนนอกจากจะไม่ไปเข้าฝันใครต่อใครแล้วยังมาแสดงตัวให้ปรากฏแก่ผู้อื่นได้อีกด้วย สรุปแล้วตายแล้วจะไปไหน จึงเป็นปัญหาที่ใครๆก็อยากจะรู้ ก่อนความตายมาถึงตนผู้เขียนเองก็ใช่ว่าจะเป็นผู้สูตรคือรู้ไปหมดทุกอย่างหาไม่ได้ โดยเฉพาะในปัญหาดังกล่าวนี้ก็จนปัญญาเหมือนท่านทั้งหลายเพราะตนเองก็ไม่เคยตายไปจากโลกนี้สักครั้งเดียว ถ้าได้เคยตายไปบ้างและกลับฟื้นคืนชีพมาก็จะได้เล่าถึงความเป็นไปยามตัวตายให้เพื่อนฝูงหรือผู้ที่รักใคร่นับถือได้ฟังกันบ้างเป็นความรู้ประดับสติปัญญาเล็กๆน้อยๆ ก็ด้วยเหตุที่จนปัญญาเช่นท่านทั้งหลายนี้ทำให้ผู้เขียนเที่ยวเสาะแสวงหาผู้ที่รู้ถึงปัญหาที่ว่าคนเราตายแล้วจะไปไหน จนกระทั่งไปพบคุณสนิทธนรักษ์ธนรักษ์นะนักหนังสือพิมพ์อาวุโส รุ่นพี่ของผู้เขียนเข้า คุณสนิทเป็นผู้ที่ผู้เขียนรักนับถือและผู้และรู้จักคุ้นเคยกับท่านมาร่วมสามสิบปีท่านเป็นคนตรงไปตรงมาไม่มีเล่ห์เหลี่ยมกับใคร และเป็นผู้มีจิตใจใสสะอาด ทั้งเป็นคนเปิดเผยเมื่อผู้เขียนนำปัญหาโลกแตกนี้ไปปรารภกับท่านที่บ้านพักถนนวิชัยท่านก็ร้องออกมาว่า ผมเพิ่งสัมภาษณ์คนตายแล้วไปไหนอยู่หลายคนคุณเอาไปเขียนเถิดจะเล่าให้ฟัง ผู้เขียนได้ยินคุณสนิทพูดขึ้นมาฉะนั้นก็มีความรู้สึกเหมือนพระมาโปรด รีบพนมมือไหว้ท่านอย่างนอบน้อมและขอให้ท่านเล่าให้ฟังในทันที บุคคลแรกที่คุณสนิทธนรักษ์เล่าให้ฟังนั้นมีชื่อว่าโกเต็งแซ่เอียบ ตอนนั้นก็มีอายุแปดสิบห้าปีอยู่ในบ้านซอยกาหลงหลังกรมพลาธิการทหารบกสนามบินน้ำจังหวัดนนทบุรี เริ่มแรกก่อนที่คุณสนิทจะรู้จักกับโกเต็งนั้นอยู่มาวันหนึ่งคุณสนิทได้นำรถส่วนตัวไปซ่อมตัวถังที่อู่วงศกรยนต์ถนนวิชัยสามแยกถนนอำนวยสงครามซึ่งไม่ไกลจากบ้านคุณสนิทเท่าใดนัก ขณะที่คุณสนิทนั่งรอช่างเขาตรวจสภาพรถอยู่ในห้องทำงาน ของเจ้าของอู่นั้นก็พอดีมีจีนชราผู้หนึ่งนั่งอยู่ก่อนแล้ว เมื่อได้นั่งมองหน้ากันอยู่ชั่วครู่หนึ่งชายผู้นั้น ก็บอกคุณสนิทขึ้นมาเฉยๆว่าคุณจะมีอายุยืนอีกหลายปีจึงจะตาย คุณสนิทฟังแล้วอดประหลาดใจไม่ได้ จึงถามจีนชราคนนั้นว่าเป็นสินแสดูโหงวเฮ้งหรือหรือไร กลับได้รับคำตอบว่าแกไม่ใช่สินแสหมอดูแต่มีดวงตาลึกลับที่สามารถจะทำนายเหตุการณ์ทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคตได้ คุณสนิทได้ฟังแล้วยิ่งแปลกใจหนักเข้าจึงถามว่าไปเรียนมาจากไหนจีนจีนชราผู้นั้นก็มองหน้าคุณสนิทแล้วก็ตอบหน้าตาเฉยว่า เรียนมาจากเทวดา ตายไปเจ็ดวันเมื่อฟื้นขึ้นมาได้ทำสมาธิตามที่เรียนมาก็เห็นภาพเหตุการณ์ทั้งหลายเหมือนดูหนังทั้งเห็นได้ทั้งนรกและสวรรค์ที่เคยท่องเที่ยวมาแล้ว ดังที่เคยเรียนมาแล้วว่าคุณสนิทธนรักษ์ท่านเป็นนักหนังสือพิมพ์รุ่นอาวุโสรุ่นพี่ของผู้เขียน เมื่อได้ฟังจีนชราผู้นั้นกล่าวดังนี้ประกอบกับท่านเป็นผู้สนใจในเรื่องลี้ลับอยู่แล้วคุณสนิทก็ไม่ปล่อยโอกาสให้ผ่านไปง่ายๆจึงเริ่มลงมือสัมภาษณ์ชีวประวัติของ จีนชราผู้นั้นทันทีพอและพอจะประมวล ความได้ดังต่อไปนี้ โกเต็งแซ่เอียบเกิดที่ตลาดพลูฝั่งธนบุรีเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ครั้นมีอายุได้เจ็ดขวบเตี่ยได้ส่งไปอยู่ กับญาติผู้ใหญ่ที่ตำบลไฮเขาแขวงเมืองกวางตุ้งประเทศจีน ตอนอายุยังน้อยเป็นเด็กเล็กๆเตี่ยไม่ชอบให้ไปเล่นให้เล่นกับเด็กคนไทยเพราะถูกรังแกอยู่เสมอ จึงเป็นสาเหตุให้พูดไทยไม่ค่อยจะได้ อ่า ไม่ชัดเจนจนถึงทุกวันนี้ ครั้นพอเด็กชายเต็งอายุได้สิบสองขวบจึงเดินทางกลับเมืองไทยซึ่งในตอนนั้นลืมภาษาไทยหมดแล้วเรียกว่าพูดไม่ได้ฟังไม่ไม่รู้เรื่องเอาเลยทีเดียว และได้มาอยู่ในหมู่คนจีนกับเตี่ยที่ตลาดพลูเรื่อยมาจึงได้หัดพูดภาษาไทยแต่พูดไม่ค่อยจะถูกเพราะไม่ได้เราเรียนหนังสือไทย ต่อมาเด็กชายเต็ง มีอายุได้สิบสามขวบเตี่ยกับแม่ก็ตายจากลูก ไปในระยะเวลาที่ใกล้เคียงกันทิ้งให้เด็กชายเต็งต้องต่อสู้กับชีวิตที่แสนลำเค็ญด้วยตัวคนเดียวโดยการเป็นลูกจ้างทำงานต่างๆทุกชนิดให้แก่คนจีน เพื่อแลกกับอาหารพอประทังชีวิตไปวันวันหนึ่ง ครั้นเป็นหนุ่มอายุได้ยี่สิบปีเศษได้ยินข่าวว่าทางจังหวัดภาคใต้การเงินดีขนาดลูกจ้างสวนยางยังร่ำรวยจึงตัดสินใจบ่ายหน้าไปเสี่ยงชีวิตหากิน โดยการเป็นลูกจ้างกรีดยางบ้างลูกจ้างร้านอาหารบ้างหรือไม่ก็เป็นคนชงกาแฟบ้างไปตามเรื่อง ในราวพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบ โกเต็งเล่าให้คุณสนิทฟังว่าตนได้ไปรับจ้างเขาคั่วกาแฟและชงกาแฟอยู่ที่อำเภอปากพนังจังหวัด นครศรีธรรมราช การไปที่มีอาชีพการไปมีอาชีพรับจ้างเขาอยู่ทางภาคใต้อยู่หลายปีนี้โกเต็งอยู่เป็นโสดโดยตลอดเพราะเหตุที่รายได้ไม่พอจะจุนเจือให้มีครอบครัวประการหนึ่ง และอีกประการหนึ่งก็คือต้องย้ายที่ทำมาหากินอยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ซึ่งขณะนั้นแกมีอายุได้สี่สิบเก้าปีและกำลังกำลังเป็นลูกจ้างชงกาแฟอยู่ที่ตลาดปากพนัง ก็บังเอิญเป็นโรคลมปัจจุบันตายไปอย่างไม่มีใครคาดฝันทางเฒ่าแก่เจ้าของร้านเห็นว่าโกเต็งอยู่กับเขาหลายปี <coughs> ทั้งเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตจึงรับจัดการนำศพนำศพใส่โลงจำปานิมนต์พระมาสวดพระอภิธรรม ตามประเพณีงานศพทั่วๆไปอย่างเรียบร้อย <coughs> โกเต็งเริ่มเล่าเรื่องตอนที่ตายไปแล้วว่าทีแรก เมื่อตนป่วยด้วยโรคลมปัจจุบันจะตายไปและตายไปไปนั้นตนไม่รู้สึกตัวว่าได้ตายไปแล้ว เพราะตอนตายในนาทีแรกๆนั้นเหมือนกับคนที่ง่วงนอนจัด แล้วหลับไปและคล้ายๆกับความฝัน เพราะอยู่ๆก็มีคนแปลกหน้าสองคนมาพาตัวไปที่แห่งหนึ่ง รู้สึกจะเป็นสถานที่ที่เขาคุมขังนักโทษ เอาไว้มากมาย ได้พบกับคนรู้จักหลายคนที่ตายไปแล้วก็เขาเขาร้องทักว่าโกเต็งมาแล้วเหรอแล้วเขาก็หายไป พอเดินจะเข้าเขตบริเวณที่มีการทรมานคนโทษต่างๆก็มีคนมารับตัวอีกทอดหนึ่งภายหลังจึงได้รู้ว่าคนคนนั้นคือนายนิรยาบาล เขาเป็นคนพาเดินไปในที่ต่างๆพลางอธิบายถึงความผิดของคนที่จะต้องถูกทรมานลงโทษทีละแห่งเรื่อยไป ในที่คุมขังแห่งหนึ่งมีคน ถูกทุบหัวด้วยค้อนเหล็กดิ้นพลาดพลาด บางคนถูกมีดปัง